สวัสดีนะครับครูเฟิร์สนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยโอเน็ตปีล่าสุดนะครับนะ ก่อนฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะกดคอมเมนต์กดแชร์ กดหัวใจกดทุกอย่างให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อที่ 1 โรงงานผลิตอาหารแห่งหนึ่งมีจำนวนพนักงานทั้งหมด 1,200 คน โดยเดือนแรกมีอัตราส่วนพนักงานที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ต่อพนักงานที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่1เนี่ยเป็น7ต่อ11เห็นไหมเดือนที่ 2 มีพนักงานฉีดเข็มที่ 1 เพิ่มขึ้นอีก 400 คน และเดือนที่ 3 พนักงานได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ครบทั้งหมด จำนวนพนักงานแห่งนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่1นะในเดือนแรกต่างกับวัคซีนเข็มที่ 1 ในเดือนที่ 3จำนวนกี่คน เดี๋ยวเรามาหาเดือนที่ 1 ก่อนนะครับ เดือนที่ 1 คราวนี้เดือนที่ 1 หาไงลูกนะ อัตราส่วนเนี่ยมัน7ต่อ4ใช่ไหมฉีดนะมันจะมีฉีด ฉีดต่อไม่ฉีดนะแล้วก็เขียนเลยฉีด นะ ต่อไม่ฉีดนะแต่ให้ครูอยากให้เพิ่มอีกอันหนึ่งต่อรวมเลย คือรวมทุกคนเลยนะ ฉีดเนี่ยมันมี7ไม่ฉีดอ่ะ17รวมแล้วอ่ะก็คือ24อัตราส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอัตราส่วนตามนี้ คราวนี้เขามีทั้งหมด 1,200 คนถูกต้องไหมโจทย์บอกว่ามีพนักงาน 1,200 คน เราก็มาดูว่าเดือนที่1นะครูเขียนเป็นเลขโรมันเนี้ยหมายถึงเดือนที่1นะเดือนที่1ฉีดกี่คนลูกนะฉีดนะฉีดก็คือนะฉีดกี่คนเดือนที่1นะ ก็ฉีด7นะจากทั้งหมด24ใช่ไหมอัตราส่วนคือ7ต่อ24 24คือทั้งหมดจากทั้งหมดเมื่อกี้โจทย์บอกแล้วคือ 1,200 คนนะก็ตัดทิ้งนะ12 2 24ใช่ไหมนี่เป็น100แล้วก็ตัดทิ้งเป็น50อีกทีหนึ่งนะเพราะนั้นฉีดเนี่ยทั้งหมด350คน2ฉีดกี่คน ฉีดนะฉีดทั้งหมดกี่คนลูกนะ350แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกที่2เนี่ยฉีดเพิ่มอีก404เป็น750คน และเดือนที่3ฉีดครบทั้งหมดก็คือฉีด 1,200 คนเดือน3นะ ฉีดนะฉีดนะ ก็จาก 1,200 จากแล้วลบ750ก็เป็น450 คน นะสิ่งที่โจทย์ถามหาว่าเดือนที่1ต่างจากเดือนที่3กี่คนนะเพราะฉะนั้นเดือนที่1ฉีดไป350ใช่ไหมเดือนที่3ฉีดไป450ต่างกันกี่คนลูกก็เอาเท่าไหร่นะเอาเท่าไหร่ลูกต่างกัน นะก็เอา300 450ลบกับ350ตอบต่างกัน100คนเห็นไหมนะครูเอาข้อนี้ตอบข้อที่2เดี๋ยวรอติดตามข้อต่อไปนะครับ
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ